กับพวกเราทั้งหลายปฏิบัติกันอยู่ที่มีสติปัญญาที่คล่องแคล่วว่องไวชัดเจนอยู่ขณะนี้ กับพวกเราทั้งหลายนี่แหละจะเป็นผู้บรรลุธรรมก่อนเขา เพราะแนวทางปฏิบัติของเรามันตรงมาก่อนเขาได้ฝึกดีมาก่อนเขา ส่วนเขาที่ฝึกแค่ศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้าอย่างนี้ เขาก็จะไปเสริมสร้างบารมีต่อภาวนาปฏิบัติต่อเสริมสร้างปัญญาขึ้นมาใหม่ นั่นแหละเขาจะได้บรรลุธรรมเหมือนกันแต่ชาติ อาจจะช้ากว่าเราไปอีก นี่เราพูดเรื่องอนาคต ฉะนั้นทุกชาติทุกภาษานั่นแหละจะเนี่ย ที่มีความตั้งมั่นเรื่องมรรคผลนิพพานนี้ มีศาสนาเดียวเท่านั้นที่ประกาศความจริงออกมานั่นคือพระพุทธศาสนา ส่วนศาสนาอย่างอื่นนั่นนะเขาเป็นเพียงแค่สวรรค์เท่านั้นเอง เมื่อตายไปก็ไปแค่สวรรค์ได้แต่ก็มา อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแต่พุทธของเราเนี่ยมีจุดเด่นคือว่ามรรคผลนิพพาน สวรรค์ก็มี นิพพานก็มีด้วยพระพุทธเจ้าของเราสอนอย่างนั้น ทีนี้ พวกเราทั้งหลายที่เป็นอีกมุมหนึ่ง ของผู้ ภาวนาปฏิบัติในประเทศไทยของเรานั้น ที่ความแตกต่างกันในเมืองไทยเราที่ว่ามาเมื่อกี้นี้ก็แตกต่างกันอย่างนี้ อันที่ว่าให้เราเลือกกันแล้วกัน เราเลือกกันแล้วกัน พิจารณาดูก่อนว่าการภาวนาปฏิบัติที่จะตรงที่สุด ให้ถูกต้องที่สุดนั้นทำอย่างไร หลวงพ่อยังจะได้ ให้ศึกษาประวัติในเรื่องพระอริยเจ้าในขั้งพุทธกาลให้เป็นหลักยืนตัวไว้ จะไปทิ้งหลักเดิม การจะไปเอาตำราในยุคปัจจุบันนี้มาอ่านให้ศึกษาไปก่อนเมื่อศึกษาตำราไปแล้วเนี่ยอย่าไปทิ้งเหตุผล ตำราที่เขียนในเมืองไทยของเราก็มีมากมายก่ายกองเหลือเกิน ตัวอย่างหนังสือธรรมะและธรรมสั้นตรีนี่ หลวงพ่อเคยศึกษาแล้วก็จบเหมือนกัน แล้วเอามาวิเคราะห์กันหลายๆแง่หลายๆมุม นักธรรมสั้นตรีอย่างเดียวนี่แหละ มีทั้งภูมิธรรมของพระอริยเจ้าพระโสดา มีทั้งภูมิธรรมพระสกิทาคามีทั้งภูมิธรรมพระอนาคาและมีภูมิธรรมพระ Arahant อยู่ในเล่มเดียวกันทั้งหมดเลย หมวดธรรมต่างๆอยู่ในนั้นนะเราจะนำหมวดธรรมหมวดไหนมาปฏิบัติ เราจะเลือกไม่ได้ตรงนี้ทั้งหมดธรรมดีทั้งหมดถูกต้องทั้งหมดหมวดธรรมนั้นแต่การเลือกมาปฏิบัตินั่นเอง เราจะเลือก ไม่ถูกกับนิสัยของตัวเองได้ บางทีก็เลือกเอาธรรมะสูงเกินไป ปฏิบัติไปก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะมันเกิน ความพอดีกับวาสนาบารมีของตัวเองก็ได้มันก็ไม่ได้อะไร พยายามที่ว่าการเลือกธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามาก ให้มันสมดุลกันกับเราว่าการปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม นี่ก็เลือกมาแล้วอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าจะเอาธรรมะทั้งหมดมาปฏิบัติทั้งหมดอันนั้นไม่ใช่